นี่พี่น้องวิธีการเก็บรักษารกแมวพี่น้องนี่เราต้องคลุกใส่คลุกใส่ผงขมิ้นให้ให้ได้ที่เลยจ้ะพี่น้อง ว่ามันคลุกส่ำใดส่ำหนึ่งได้คลุกจนว่าเข้าทุกซอกทุกมุมแล้วล่ะจ้ะ คันบ่ซั้นมันสิมันสิเน่าสิเหม็นเนาะค่ะพี่น้อง วันนี้ได้คอกนี้ได้มาสี่ตัวสี่รกนี่พี่น้องเห็นมันจ้ะนี่คลุกแบบนี้เลยจ้ะ วิธีตากวิธีตากกะ ง่ายๆพี่น้อง เราบ่ต้องเก็บต้องเมี้ยนหลายรอบ นี่ ถาดขนมจีนนี่ถาดขนมจีนพี่น้องถาดขนม เส้นเฮานี่ล่ะ คลุกให้มันเข้ากันเต็มที่แล้ว เออ นี่นี่คลุกให้มันเข้ากันจั่งซี้เด้อพี่น้อง คลุกแล้วก็ เอามา ใส่ในนี่ล่ะถาดขนมจีนนี่ล่ะจ้าพี่น้องนี่ถาดขนมจีนนี่ เนาะคลุกดีๆก่อนจ้ะ นี่คือวิธีการตากจ้ะพี่น้องแล้วก็ใช้ถุงผ้าเขียวเนาะ ใส่ถุงผ้าเขียวตากไว้เจ็ดมื้อเจ็ดคืนจ้าพี่น้อง